หาป้ามา
สวัสดีครับ ดูทีวีเหรอ
สว่างโรตารี่จากบอส
นี่แต่ช่วงนี้เราไม่เคยเห็นรถเหล็กวิ่งผ่านนี่เลยเนาะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับเข้าสู่ประเด็นเศรษฐกิจในช่วงของเจาะโลก
หาป้ามา
นะครับช่วงนี้แต่ว่าช่วงนี้คุณผู้ชมนั้น
หาป้า
ฝนตกทุกวันครับเพราะว่าราคา ลดไปกระตุ้นเศรษฐกิจ สภาพมันจะเป็นอย่างไรแล้วก็จูงใจให้ประชาชนและประชานั้นเห็นพ้องต้องกันเพราะฉะนั้นเราก็จะติดตามกันแทบทุกวันนะครับและหลังจากที่ผ่านมาผมเคยรายงานไปแล้วว่าอยู่ดีราคายางมันก็ดีขึ้นมาครับจนกระทั่งใจหาย2 วันติดกัน ที่ผ่านมานั้น
มาจับ
ยาง
มาจับให้หน่อยดิ
นั้นทำผลผลิตมากพอสมควรนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนโยบายของภาครัฐก็บอกแล้วว่าเป็นช่วงให้ราคาดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นทั้งยางพาราปาล์มข้าวทุกอย่างและปรากฏว่าที่จังหวัดสกลนครครับปรากฏว่าที่สกลนครเนี่ยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครคุณสมานปานวัชรากรก็บอกว่าขณะนี้มีโรงสีทั้งหมด5แห่งเข้าร่วมโครงการรับประกันจำนำราคาข้าวนะครับแต่ปรากฏว่า2 ใน 5เท่านั้นเองที่เริ่มที่จะเคาะซื้อเคาะราคารับประกันจำนำซึ่งก็ได้แก่โรงสีสกลค้าข้าวอันนี้อยู่ในเทศบาลเมืองนะครับ
น้อง ไปเดินไปเอาของมาให้แม่ไป นู่นไปเอาขวดน้ำมาไปเอาขวดน้ำให้แม่นะ
โรงสีแห่งนี้ก็จะรับเฉพาะแค่ข้าวเปลือกหอมมะลิส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือโรงสีสกลเพียวไรซ์ตรงนี้ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลขมิ้นอำเภอเมืองเหมือนกันแต่โรงสีแห่งนี้จะรับเฉพาะข้าวเปลือกเหนียวเท่านั้นส่วนอีก 3โรงนั้นกำลังอยู่ในช่วงระหว่างของการดำเนินการนะครับแต่ที่น่าสนใจอยากให้ท่านผู้ฟังติดตามกันก็คือว่าราคาข้าวเปลือกเนี่ยดีมากๆเลยครับล่าสุดที่สกลนครนี่นะครับข้าวเปลือกหอมมะลิราคา
ขวดน้ำอยู่ไหนไปเอาขวดน้ำให้แม่ไป ไปเอาขวดน้ำมาไป ไปลุกไปเอาขวดน้ำนะ
12,000 บาทต่อตัน แต่ราคารับจำนำเนี่ยพุ่งขึ้นไปถึง
จ๊ะเอ๋
16,000 บาทครับ
จ๊ะเอ๋
ซึ่งก็แสดงว่ามีราคาดีกว่าถึง 4,000 บาทต่อตัน ทีนี้ถ้าจะมาดูข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวนี่ก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่าราคาปกติเนี่ย 7,000 ถึง 7,600 บาท แต่ราคารับจำนำเนี่ยกลับพุ่งขึ้นไปถึง
ครับ
11,000 บาทครับ ข้าวเปลือกเหนียวปีที่แล้วนี่มีปัญหาเยอะเพราะว่าความชื้นสูง และราคานั้นก็สู้ไม่ดี ปรากฏว่าข้าวเปลือกเหนียวคะเนี่ยนะครับ 5,500 ถึง 6,500 บาทต่อตัน แต่ราคาจำนำนั้นเข้าไปเป็นถึง 9,000 บาทต่อตันครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้ก็ทำให้ชาวนาที่สกลนครนั้นยิ้มกันทั่วหน้า เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ใกล้ๆกับทางด้านสกลนครไม่ว่าจะเป็นมุกดาหารหรืออะไรก็แล้วแต่นี่นะครับได้ยินข่าวนี้ก็คงจะต้องตรวจสอบราคากันหน่อย
ครับ
แล้วก็ไปดูกันนะครับว่าราคานั้นไปพร้อมๆกันว่าขณะนี้เนี่ยมีปัญหาในเรื่องของราคารับซื้อมันสำปะหลัง
เจ๊
โดยรองนายก เทศบาลตำบลทับช้างนายเดชากิ่งนอกนะครับ แล้วก็หัวหน้ากลุ่มชาวไร่มันสำปะหลังอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรี บอกว่า3 อาทิตย์ที่ผ่านมานี่นะครับ ชาวไร่มันสำปะหลังในจังหวัดจันทบุรีเข้าร่วมโครงการกันเยอะ แต่ปรากฏว่าพอเวลาจะเอามันไปขายนี่นะครับกลับมีการตั้งเงื่อนไขหลายข้อ ซึ่งทำให้ราคานั้นรับซื้อไม่ดี และที่สำคัญก็จะทำให้ผลผลิตของมันสำปะหลังนี่นะครับร่วงตามฤดูกาลแต่ปรากฏว่าขายไม่ได้
โอ้ย ล้มเล ย
เหตุผลก็เพราะว่าเกษตรกรหนึ่งรายสามารถนำ
เหรอ